สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับสำหรับในคอนเทนต์นี้นะครับพี่ต้องการจะอัดคลิปสั้นๆนะครับนะสรุปนะครับประเด็นสำคัญที่น้องควรจะต้องทราบนะครับนะและออกข้อสอบบ่อยๆนะในข้อสอบในการสอบเข้าม.1 นั่นเองนะครับนะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ topic แรกที่พี่ต้องการกล่าวถึงนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า topic เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับเฮ้ยน้องฮะน้องครับตัวข้อสอบเข้าม.1 เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่น้องจะต้องเจอแน่นอนนั่นก็คือโจทย์เกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมถูกไหม โจทย์เกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมเนาะนะครับแล้วก็จะมีโจทย์เกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมด้วยครับสี่เหลี่ยมด้วยโอเคไหม อุ้ยตายแล้วนะครับเดี๋ยววาดรูปสวยๆก่อนโจทย์เกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมโอเคไหมคราวนี้สิ่งสำคัญที่น้องจะต้องรู้นั่นก็คือน้องครับถ้าพี่ต่อด้านนี้ออกไปโอเคไหมอย่างนี้ พี่ต่อด้านนี้ออกมาอย่างนี้โอเคไหมแล้วก็พี่ต่อด้านนี้ออกไปแบบนี้โอเคไหมฮะในทำนองเดียวกันนะครับถ้าพี่ต่อด้านนี้ออกมาอย่างนี้ ด้านนี้ออกมาอย่างนี้ แล้วก็ด้านนี้ออกมาอย่างนี้ แล้วก็ด้านนี้ออกมาอย่างนี้ ตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหมนะครับและพี่ขออนุญาตนะเรียกตรงนี้นะครับว่านะครับแทนด้วยมุม A โอเคไหมตรงนี้แทนด้วยมุม B โอเคไหมฮะและตรงนี้แทนด้วยมุม C ในทำนองเดียวกันถ้าพี่บอกว่าตรงนี้นะแทนด้วยมุม A นะตรงนี้แทนด้วยมุม B นะตรงนี้แทนด้วยมุม C นะ และตรงนี้แทนด้วยมุม D นะครับ ตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหมโอเคไหมฮะสิ่งที่น้องจำเป็นจะต้องรู้นั่นก็คือนะครับนะ ผลรวมนะฮะ มุมภายนอกครับ หรือนะครับเขาจะเรียกว่าลักษณะของนะครับผมรวมนะฮะ มุมฮะรูปกังหันครับ โอเคไหมนะครับนะมันจะต้องมีค่ารวมกันเท่ากับ360องศาเสมอนั่นก็คือถ้าน้องดูจากรูปสามเหลี่ยมโอเคไหมถ้าน้องดูจากรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ น้องก็จะได้ว่ามุม A ฮะบวกมุม B นะ บวกมุม C นะ จะต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ360องศาโอเคไหมในทำนองเดียวกันนะฮะถ้าน้องดูจากรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้โอเคไหมนะครับน้องก็จะได้ว่ามุม A นะครับบวกมุม B ครับแล้วก็บวกมุม C ฮะแล้วก็บวกมุม D นะ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เหมือนกันครับ3อะไรครับ360องศาเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นฮะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่น้องจำเป็นจะต้องรู้เลยนะ โอเคไหมนั่นคือถ้าน้องเจอรูปสามเหลี่ยมหรือเจอรูปสี่เหลี่ยมนะครับมุมภายนอกนะครับรวมกันจะต้องได้360องศาเสมอนะฮะหรือถ้าน้องดูตามรูปเนี่ยมันจะคล้ายๆรูปกังหันลมนี่เองเห็นไหมนะ เห็นไหมมันจะคล้ายๆรูปกังหันนั่นเองโอเคไหมฮะและนี่นะครับคือประเด็นแรกที่น้องควรจะต้องทราบก่อนไปสอบเข้าม.1 นั่นเองครับ